เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ปาร์คเลิฟเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมโอเคผมก็วันนี้เราจะมาทำตามหน้าปกคลิปกันนั่นเองนะครับสำหรับหน้าปกแรกเลยนะผมก็จะเป็นการ เอ็ม แอล จี โดยใช้อากระบองเพชรนะครับหรือแคคตัสนั่นเองครับผมซึ่งที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาจะเล่นในเวอร์ชัน Bedrock นะครับแต่ว่าผมอยากลอง test ในเวอร์ชัน Java เออแบบว่ามันได้หรือเปล่านะครับในต้นฉบับเนี่ยเขาจะวางอ่ะกระบองเพชรขึ้นมาประมาณนึงนะครับสูงประมาณน่าจะประมาณนี้มั้งนะครับผมทีนี้ผมจะขึ้นมาประมาณนึงนะครับประมาณตรงนี้อ่ะเซตบล็อกไปครับเอาบล็อกอะไรก็ได้นะผมผมเอาเป็น stone แล้วกันนะครับปึ๊บอ่ะ stone ตรงนี้ผมแล้วก็ผมจะวางมาอย่างนี้ครับปึ๊บอ่ะตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบที่กั้นครับเวลาเดินมาเนี่ยปึ๊บอ่ะมันจะตกตรงนี้พอดีนะครับก็เดี๋ยวขอลองก่อนปึ๊บเดินมาตกมาระหว่างกระบองเพชรเฮ้ยไม่ใช่ปะนึงน่าจะต้องเหยียบมาอ่ะบล็อกนึงนะครับผมประมาณนี้น่าจะได้นะเดินมาปึ๊บอ่ะตกมาระหว่างกระบองเพชรนะครับอ่ะประมาณนี้อย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวขอ spawn point ตรงนี้ก่อนนะครับผม spawn point ParKilleRz นะครับโอเคเสร็จแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาลอง test เลยดีกว่านะครับผมเป็น survival ครับจังหวะนี้ได้หรือเปล่านะสาม สอง หนึ่งเดินไปครับปึ๊บอ่ะติดตรงนี้ผมตกลงมาปึ๊บปึ๊บตายนะครับรอสักสามรอบแล้วกันมารอบที่สองครับเดินมาแบบนี้ผมปึ๊บเอ้ยอันนี้ลงมากระบองเพชรเลยอ่ะอ่าประมาณตรงนี้เลยชื่อปึ๊บอ่าเฮ้ยคือผมกำลังสงสัยว่ามันเป็นเพราะผมเพิ่งเกิดหรือเปล่านะครับเอ้ยเอาใหม่ดิโอเคเกิดใหม่นะครับแล้วผมจะรอแป๊บนึงก็ผมฟืบประมาณนี้มาเดินมาครับฟืบลงมาครับผมฟืบได้หรือเปล่าเออตายนะครับผมแสดงว่าน่าจะทำได้เฉพาะอ่า Bedrock นะครับมาเรามา test ดูดีกว่าครับผมโอเคครับผมมาอย่างแรกเลยนะครับวางซ้ายครับผมแล้วก็กระบองเพชรขึ้นมาแบบนี้เลยครับเอาแบบสูงๆประมาณนี้แล้วกันนะทีนี้ก็ผมใช้เป็นอ่าบล็อกไม้แล้วกันครับเออง่ายดีนะผมผมจะต่อขึ้นมาประมาณนึงนะครับชืบเอาที่แบบว่าตกแล้วตายชัวร์ๆเออน่าจะตรงนี้แหละนะครับผมเอาละฮะตรงนี้ผมก็จะ spawn point ไว้เลยนะครับผม spawn point enter ไปโอเคทีนี้ผมเป็น survival นะครับเอาล่ะมาไหนดูซิจะได้หรือเปล่านะครับสามสองหนึ่งเดินไปผมฟื้บตกลงมาระหว่างกระบองเพชรนะครับเอ้ยตายว่ะคุณผู้ชมเอาใหม่นะเอาใหม่อ่าผมจะลองเดินไปข้างหน้านิดนึงนะครับประมาณนี้ได้ป่าวะฟื้บตุ๊บเอ้ยตายเหรอถ้าที่ผม test มาเนี่ยมันได้จริงๆนะคุณผู้ชมลองใหม่ดิเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ละ ฟื้บตุ๊บเอ้ยคุณผู้ชมได้แล้วครับคือวิธีรอดเนี่ยเหมือนแบบเราต้องสไลด์มากับกระบองเพชรผมพอมันลูดสไลด์ลงมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ตายนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็แบบไปลองทำตามดูนะครับว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับแต่แบบถ้าที่ผมลองเนี่ยมันก็ได้แหละแต่แค่แบบถ้าเราลงมาโดยที่แบบไม่ผ่านอ่ะกระบองเพชรเลยเนี่ยมันจะตายนะครับแต่ถ้าแบบสไลด์มาแบบเนี้ยเออมันก็จะรอดนะครับผมโอเคผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นการ test นะครับผมว่ามันจะระเบิดหรือเปล่านะครับสำหรับอ่ารถรางที่แบบมี ที เอ็น ที นะครับผมตกมาใส่บล็อก slime นะครับหรือบล็อกอ่าฟางข้าวอะไรเงี้ยนะครับหรือจะเป็น snow นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราลองมา test กันดูดีกว่านะครับนี่ Minecraft with ที เอ็น ที ครับผมซึ่งตามปกติเนี่ยไอ้ Minecraft with ที เอ็น ที นะคุณผู้ชมถ้าแบบมันตกลงมาเนี่ยมันก็จะระเบิดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะปุ๊บทุบไปครับชื่อตกมาเห็นไหมนี่ระเบิดเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงล่ะฮะถ้าข้างล่างเนี่ยมันเป็นบล็อก slime ครับอ่ะเริ่มจาก slime ก่อนนะเอา slime block มาอย่างนี้นะครับผมผมก็จะวางไว้ประมาณไหนดีวะห้าบล็อกเลยแล้วกันมาเอาแบบกว้างๆเลยฮะไหนดูซิมันจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะต่อตรงกลางขึ้นมานะครับคุณผู้ชมว่ามันจะรอดไหมอันนี้ผมให้แบบ ห้าสิ สิบ ห้าสิบ เลยผมก็ไม่แน่ใจว่ะสาม สอง หนึ่งทุบไปแล้วฟืบตกลงมาใส่ slime โอ้โหระเบิดครับผม slime ไม่สามารถหยุดได้นะครับผมเอาล่ะมาต่อไปเป็นไอ้นี่ครับผม hay bale ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูนะฟืบอันนี้ก็จะแบบว่าวางไว้สักสามก็ได้มาเออสามก็ได้ครับแล้วก็ต่อขึ้นมานะครับผมเอาล่ะมาจะระเบิดหรือเปล่านะครับสาม สอง หนึ่งตกลงไปผมฟืบตุ้มโอ้โหก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับและอย่างสุดท้ายก็จะเป็น snow อ่ะผมใช้เป็นถัง snow แล้วกันเนาะ snow อย่างนี้ผมก็จะวางไว้ตรงไหนดีวะตรงนี้แล้วกันครับอ่ะวางไปฟืบอ่ะวางไปเยอะๆเลยนะครับผมซึ่ง snow นี้เนี่ยแบบมันนุ่มไงมันก็แบบนุ่มทะลุลงมาได้เลยนะครับมาเราจะมาดูความนุ่มนี้เนี่ยมันสามารถแบบหยุดการระเบิดได้หรือเปล่านะครับวางบล็อกขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันครับผมเอาล่ะมาอันสุดท้ายแล้วครับสาม สอง หนึ่งวางไปผมชืบลงมาทุ่มโอ้โหแก่ตายเลยนะครับโอ้โหไม่รอดว่ะผมแถมให้อีกอันนึงแล้วกันเป็นน้ำนะครับผมอ่ะน้ำไม่เฉยเลยเนี่ยถ้ามันตกใส่น้ำมันจะระเบิดหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าลอง test กับตรงนี้เลยแล้วกันครับวางไปแบบนี้ผมสาม สอง หนึ่งทุบเลยครับลงมานะฟืบตุ้มเอ้ยไม่ระเบิดนะครับผมโอเคถ้าเป็นตรงนี้เนี่ยไม่ระเบิดแล้วถ้าเป็นน้ำแบบอย่างเงี้ยอ่าปลายสุดมันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองตรงนี้ดูนะเอาละฮะมาทุบเลยครับฟืบตกลงมาปึ้มเอ้ยอันนี้ระเบิดครับแต่ว่าบล็อกไม่พังนะครับผมถ้าเป็นตรงปลายเนี่ยเอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อเอาใหม่ดิไม่ไม่ระเบิดเลยเหรอเอาอีกสักรอบนะครับตกลงมาแบบนี้ตุ้มอ่าโอเคก็คือไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก็ระเบิดอยู่ดีอะเออมีแต่แบบเป็นน้ำเต็มบล็อกที่มันจะไม่ระเบิดนะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะผมก็จะเป็นแบบว่า slime cannon นะครับซึ่งก็จะเป็นเหมือนแบบปืนใหญ่ slime อะไรแบบนี้ผมเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะไปลองสร้างในโลกเรียบกันนะครับโอเคผมมาอย่างแรกเลยเนี่ยเราจะเอา command block มาก่อนเลยนะครับ command block ครับผมสำหรับตัวคำสั่งเนี่ยผมก็จะใช้เป็นเนี่ยผม summon slime นะครับเกิดมาในพิกัดอ่าแบบขยับไปลบห้าบล็อกนะครับผมสูงขึ้นมาสามนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยปรับให้มันเป็นแบบว่า baby นะครับหรือว่า slime จิ๋วนั่นเองครับผมทีนี้ก็ done ไปเลยครับอ่ะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นระบบอ่ะโยกเอาละกันนะครับเริ่มจากตรงนี้เป็นตัวคำสั่งใช่ไหมปึ๊บมาตรงนี้เป็นตัวคันโยกนะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยอ่ะผมจะเป็นตัวแบบว่า piston ดันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอนับก่อนมาห้าบล็อกใช่ป่ะแป๊บนึงมันจะเกิดด้านไหนอ่ะลอง test ก่อนปึ๊บเกิดด้านนี้ใช่ไหมผมก็จะนับไปเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะตัวนี้วางเป็น sticky piston ไว้นะครับผมแล้วก็ slime block อันนึงนะครับอ่ะโอเคเอาใหม่นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนผมจะลากเชื่อมมาไว้ตรงนี้นะครับผมส่วนตรงนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมวางเป็น repeater ไว้นะครับวางไว้สักอันนึงแล้วกันนะผมแล้วก็เชื่อมมาครับส่วนตรงนี้ก็อ่ะเชื่อมแบบนี้เลยแล้วกันไหนลองดูดิปึ๊บอ่ะโยกครับผมเอาใหม่เอาใหม่เป็น easy นะครับชึบอ่ะเอ้ยมันไม่เด้งใช่ไหมเดี๋ยวค่อยปรับแล้วกันครับคือตามหลักการเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบเราโยกใช่ปะมันก็จะแบบเสกอ่า slime เนี่ยขึ้นมานะครับ piston ตัวแรกเนี่ยจะเด้งมันขึ้นไปครับผมส่วน piston ตัวที่สองเนี่ยจะเด้งให้แบบมันกระเด็นไปแบบเป็นอ่าเหมือนยิงปืนใหญ่อะครับอ่ายิงกระสุนปืนใหญ่อะไรเงี้ยซึ่งอันข้างๆเนี่ยจะเว้นมาสองนะครับหนึ่ง สองตรงนี้ครับผมเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมวางไว้สลับกับ redstone torch นะครับหนึ่งอ่ะอันนี้หนึ่งนะครับผมสองนะครับแล้วก็สามครับผมอ่ะส่วนอันนี้เนี่ยเราจะวางเป็นเนี่ยผม sticky piston นั่นเองครับ slime block ครับผมอ่ะตัวนี้จะเป็นตัวดันนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะวางแบบนี้มาแล้วกันใส่ redstone มาครับผมฟึบตรงนี้อ่าน่าจะ repeater สักหนึ่งนะอันนี้เดี๋ยวขอลองก่อนไหนโยกดิชึบได้หรือเปล่าอ่าน่าจะได้อยู่หรือมันช้าไปวะได้ละมั้งเดี๋ยวขอลองก่อนนะครับปรับเป็น easy มาเออว่ะแป๊บนึงผมต้องทำอีกอันนึงครับผมอันนี้เนี่ยเอาไว้ kill โดยเฉพาะนะครับ kill type slime เลยผมอาจจะได้แบบง่ายๆนะครับผมแล้วก็แปะปุ่มไปเพราะแบบโลกเรียบเนี่ยมันจะมี slime เกิดเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย slime ตัวที่เราไม่ต้องการใช่ไหมก็ kill ทิ้งไปก่อนเลยครับผมมาไหนลองดูซิโยกไปครับชึบอ่าเอ้ยยังไม่ได้ว่ะเราน่าจะต้องปรับ tick มาหน่อยครับหนึ่ง tick ได้ป่าวะไหนลองดิสาม สอง หนึ่งโยกไปครับฟึบอ่าเฮ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ตรงนี้น่าจะปรับดูครับ เอาละคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยวงจรของเราเหมือนจะสำเร็จแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมโยกให้ดูนะสาม สอง หนึ่งโยกไปครับฟืบอ่ะเห็นป่ะนี่ slime มันก็จะโดนแบบเด้งมาแบบนี้นะครับเอาใหม่นะจังหวะนี้โยกไปครับชืบอ่ะเด้งมาแบบนี้ครับผมและนี่คือ slime cannon นะครับผมหรือปืนใหญ่ slime นั่นเองครับผมนี่โยกไปใช่ไหมมันก็จะดันมาแบบเนี้ยครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำเป็นหลุมดูแล้วกันตรงเนี้ยก่อนอื่นอ่ะเดี๋ยวฆ่าทิ้งก่อนนะครับผมมันจะตกมาประมาณตรงนี้ใช่ปะก็เดี๋ยวทำเป็นหลุมเลยนะครับใช้พลังแห่ง macro ขุดไปเลยครับผมจังหวะนี้จะได้แบบรวดเร็วนะฮะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาลอง test กันใหม่นะครับจังหวะนี้อ่ะโยกไปเลยผมฟึบดันมาตรงนี้ผมตกไปที่หลุมนะครับได้แล้วมาเป็นอะไรที่แบบสนุกดีนะเนี่ยโยกแล้วแบบดันตกลงมาแบบนี้ครับผม <laughs> เป็นแบบว่าอ่าลูกกระสุนเนี่ยปืนใหญ่นะครับนี่ซึ่งก็แบบเหมือนทำไว้เล่นๆนะครับผมไม่มีอะไรหรอกก็คือไม่มีประโยชน์อะไรครับแต่ว่าแบบก็สนุกดีครับผมนี่ <laughs> ดันมาแบบนี้ครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ตายตัวนะครับสมมุติถ้าใครแบบไม่ได้วางเป๊ะตามผมเนี่ยอาจจะลองปรับอ่า repeater อะไรดูนะครับผมให้แบบมันได้ตรงจังหวะนะครับผมเพราะว่าถ้าตรงจังหวะเนี่ยมันก็จะดันไปได้แบบนี้เลยครับผมแต่ว่าถ้าไม่ตรงจังหวะเนี่ยสมมติผมใส่อันนี้เพิ่มไปแล้วกันนะแบบมันดันช้าไปนิดนึงเนี่ยมันก็ไม่ไปแบบนี้ครับผมอ่าเห็นปะผมก็จะต้องแบบปรับเป็นแบบนี้ครับแล้วก็โยกไปฟึบกลายเป็นอ่า slime cannonball นะครับผมโคตรเฟี้ยวเลยครับ <laughs> ถ้าใครว่างเนี่ยเราไปสร้างตามมันได้นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปผมก็จะเป็นแบบว่า creeper ที่แบบกลมกลืนไปกับบล็อกหินนั่นเองนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่านะครับว่ามันคือ creeper อะไรนะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองวาง creeper ดูดีกว่านะครับจังหวะนี้อ่าผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมวางไว้ครับปึ๊บอ่าเห็นปะ creeper มันจะเป็นสีเขียวนะครับซึ่งสีเดียวกับหญ้าเลยนะครับผมอ่าไหนลองทรายดิวางไปตรงทรายครับเอ้ยกลายเป็นสีเทาๆนะครับผมอ่าลองอันเนี้ยปึ๊บเอ้ยสีน้ำตาลครับคุณผู้ชมไหนลองตรงไม้สิวางไปตรงไม้ครับเอ้ยสีแบบใกล้เคียงกับไม้เลยนะครับอ่ะแล้วถ้าเป็นตรงน้ำอ่ะอ่ะแบบอยู่ในน้ำมาเลยนะปึ๊บโอ้โหเป็นสีฟ้าเลยนะครับนี่สีแบบ texture แบบน้ำเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็น mod นั่นเองนะครับซึ่งแบบ creeper เนี่ยเหมือนแบบมันจะเปลี่ยนสีตามแบบบล็อกที่มันยืนอยู่อ่ะเออคุณผู้ชมอย่างเช่นอ่ะถ้าเป็นหินนะครับวางไปตรงหินดูซิชื่อเห็นบ้านนี่จะเป็นสีเดียวหินเลยนะครับเป็นสีแบบเทาๆนะครับผมอ่าโคตรเฟี้ยวครับผมแล้วถ้าเป็นอ่าอ่าเป็นแร่ถ่านล่ะปึ๊บแร่ถ่านก็เหมือนกันนะครับใช่ไหมเออสีตรงนี้จะเหมือนกันนะครับโอเคมาทีนี้ผมจะลองเป็นแบบแร่เพชรแร่ทองอะไรแบบนี้ดูนะครับผมเริ่มจากเป็นบล็อกเพชรขึ้นมาแบบนี้นะครับวาง creeper ไปผมนี่ก็จะเป็นแบบสีฟ้าเลยนะครับ <laughs> creeper สีฟ้าสวยจัดเลยฮะต่อไปเราเป็นทองแล้วกันครับวางทองขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเอาละวางไปครับปึ๊บนี่ก็จะเป็น creeper สีทองแบบนี้เลยนะครับและอย่างต่อไปเรามาลองกระจกกันดีกว่าครับผมเออกระจกนี่มันจะเป็นสีอะไรวะสีใสงี้เหรอ creeper แบบล่องหนเลยหรือเปล่าครับสาม สอง หนึ่งวางไปครับปุ้ยเป็นสีดำเลยครับสีดำแบบดำสนิทเลยอ่ะเฮ้ยคุณผู้ชมคือแบบมันไม่มีหน้าเลยคุณผู้ชมดูดิเห็นปะดำแบบดำมิดเลยฮะโอ้โหน้องน่าสงสารจริงเลยนะครับน้องไม่มีสีแล้วถ้าเป็นแบบ obsidian ล่ะฮะอ่า obsidian ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม obsidian ได้เป็นสีอะไรครับอ๋อจะเป็นสีดำแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีหน้านะครับผมเห็นปะแต่อันเมื่อกี้อันนี้คือแบบโอ้โหดำมิดเลยอ่ะไม่มีหน้าเลยนะครับน่าสงสารจริงๆแล้วถ้าเป็นบล็อกแบบพวกเนี้ยอ่าแบบเทราคอตต้าอะไรอย่างเงี้ยครับสีชมพูนะครับผมสีนี้แล้วกันเราสีชมพูก่อนนะวางขึ้นมาครับวาง creeper เข้าไปปึ๊บเฮ้ยโอ้โหสีแบบม่วงชมพูเลยนะครับประมาณนี้นะโอ้โหสีสวยเหมือนกันนะแล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะวางนี้แล้วสีแปลกไปเหรอเออว่ะหรือเป็นที่เงาวะแน่ใจครับแล้วถ้าเป็นเนี่ยฮึบโอ้นี่ก็ดำเลยนะฮะโอเคผมสำหรับหน้าปกนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างสุดท้ายเลยนะผมเขาบอกว่าเป็นวิธีการทำอาหารที่แบบว่าเร็วที่สุดเลยนะครับอ่าซึ่งก็จะเป็นแบบว่าใช้แคมป์ไฟนะครับผมมาอย่างแรกเนี่ยเหมือนจะต้องอ่าทำธนูแบบว่ายิงติดไฟก่อนนะครับธนูครับผมแล้วก็ เนี่ยผม flame นะฮะตีบวกเข้าไปแล้วผมจังหวะนี้ทีนี้ผมจะเอาแคมป์ไฟมากับเนื้ออ่าเป็นเนื้อสเต็กแล้วกันนะครับอ่านี่เป็นเนื้อดิบก่อนนะครับผมเดี๋ยวใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วกันเยอะดีนะครับเอาล่ะมาเราก็จะวางแคมป์ไฟแบบรัวๆเลยนะครับ เออว่าคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยเราวางไปเนี่ยไฟมันก็ติดอยู่แล้วนะครับแต่สมมติแบบเดี๋ยวผมดับไฟก่อนแล้วกันนะครับผมเราเนี่ยสามารถใช้ธนูไฟเนี่ยจุดแบบนี้ได้นะครับอ่าคือแบบถ้าเราไม่มีไฟแช็กอะไรแบบนี้อ่าเราสามารถใช้ธนูไฟเนี่ยจุดแบบนี้ได้นะครับ โอเคมาพอเราจุดเสร็จหมดแล้วนะครับผมทีนี้เราก็จะเนื้อใส่เข้าไปครับใส่ไปแบบนี้เลยนะครับแบบใส่ไปให้หมดอ่ะเอออย่าให้เหลือครับและนี่ก็จะเป็นวิธีการทำอาหารที่เร็วที่สุดเลยนะครับผมเพราะแบบแค่ทำแคมป์ไฟไว้ใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยมาปิ้งไว้แบบนี้นะครับทีนี้ผมเนี่ยแป๊บเดียวเราก็จะได้เนื้อสเต็กสุกๆเด้งมาแบบนี้แล้วผมนี่วิ่งเก็บไปได้เลยนะครับรวยครับผมรวยสเต็กแล้วครับจังหวะนี้ดูดิเห็นป่ะเด้งกระจายเลยครับโอ้โหเป็นวิธีการทำอาหารที่ผมว่า easy มากๆเลยนะครับคือบางทีแบบว่ารอเผาอาหารเนี่ยอาจจะไม่เร็วเท่านี้นะครับผมเนี่ยแบบเราแค่วิ่งเนี่ยแปะไปแบบนี้ครับปื้อ <laughs> วิ่งแปะแบบเป็นแถวยาวๆไปเลยนะครับผมเอ้ยมันง่ายจริงนะเว้ยคุณผู้ชมแค่แบบวิ่งแปะแบบนี้ใช่ปะแล้วรอแค่แป๊บเดียวผมนี่ฮะเนื้อสเต็กมันจะเด้งมาให้เรากินแบบนี้นั่นเองนะครับอ่าสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเราวิธีนี้ไปใช้ได้นะผมถือว่าแบบสุดยอดเลยนะวิธีนี้เนี่ยเอาละครับและอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่านะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีชื่อว่า Too Realistic Minecraft นะครับหรือแบบ Minecraft แบบสมจริงนั่นเองครับผมมาเรามาดูเลยดีกว่านะครับสาม สอง หนึ่ง let's go เอาละครับก็จะเป็นคุณสตีวี่นั่นเองนะครับเอาล่ะไหนดูสิเฮ้ยเดี๋ยวนะวางหมูไปนะครับซึ่งไอ้เจ้าหมูนี่มันสมจริงสุดๆเลยครับดูดิโอ้โหเดินแบบโคตรเนียนนะ What the fuck เฮ้ยตบได้ด้วยครับตัวแดงแล้วก็วิ่งหนีนะครับผมเฮ้ยเนียนไปเป้าโอ้โหดูดูดูแบบว่ามีอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมมันมีแอนิเมชันแบบอ่าเหมือนแบบดมหญ้าเหรอ คุณ <laughs> ผู้ชมลองนึกสภาพนะถ้าแบบ Minecraft เนี่ยมีหมูสมจริงขนาดนี้นะครับโอ้โหคอมพังแน่เลยฮะโอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปนะผมก็อยู่ใต้คลิปเลยนะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ